คือควายทุกมื้อนี่ถ้าตัวดีตัวงามมันก็แพงเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่เฮาก็ไปซื้ออย่าไปซื้อตัวมันเต็ม
ครับผม
ซื้อให้มันมีความมาจอยจักหน่อยแล้วก็ให้เขาเพิ่นเอิ้นว่า
ครับ
คอปลาเข็ง
ครับผมข้อปลาเข็ง
อ่าถ้าเอาไปไว้ตัวเดียวมันผัดบ่มีหมู่
ครับผม
คือเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ไปอยู่ผู้เดียวอยู่ได้โดนบ่
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้เขาให้แล้วสิบสอง
นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง เริ่มต้นเบาๆนะครับ
อ่า
แข่งใหญ่เด้อหนึ่งครับอ่า
ยังไง
ครับผม ให้ครับผม
อาสิบ แต่ว่าออกมาเนี่ยว่าเนี่ยบัดทับไทยบัดออกมาไทยน่ะออกมาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
เนี่ยครับแม่นครับ ผมว่ามันลูกกรมปศุสัตว์คักๆอยู่เลยเพิ่นข้อสองอ่องป้องข้อขาวถุงเท้าสี่กำไลหา
จังว่าอัน ผู้
ตากแดดไหล ช่วงนี้ก็โอ้ตลาดก็บ่เปิดดนแล้วนะพี่น้องเฮาก็ โทรถาม ผู้จัดการตลาดเล่าหน้างามอยู่ก็คุยกันเพิ่นก็ว่าโอ้บ่มีกำหนดที่สิเปิดเลยอาจารย์ว่าซั่น <laughs> ก็น่าเห็นใจนะครับพี่น้องเฮาผู้เกษตรกร คนเลี้ยงควายแต่ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับผมมันก็ทุกปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางออกนะครับ เฮาคอยคิดคอยอ่านคอยเฮ็ดคอยสร้างไป เดี๋ยวมื้อนึงเฮาก็สิผ่าน ช่วงเวลาอันยากลำบากนี่ไปนำกันนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเลาะเบิ่ง ควาย งามแบบ สายพื้นบ้าน บ่เป็นเชิงว่าพื้นบ้านซะทีเดียวครับ แล้วก็มีแฟนเพจเฮานะพี่น้องเฮาเพิ่นก็โทรเข้ามาเล่นนำให้กำลังใจหลายนะครับบางคนเพิ่นก็โทรเข้ามาขอบบุญขอบคุณที่ ผมนี่ได้ให้ความรู้ไปเรื่องการเบิ่งควายนะครับผมบ่ว่าสิเป็น ลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมแล้วก็ผู้คนเพิ่นว่า เพิ่นบ่มีความรู้เลยนะครับเรื่องการเบิ่งควายแต่ถ้าเขามาเบิ่งเพจของผมแล้วก็ได้ความรู้จริงๆยูทูบเบอร์ที่เป็นช่องควายหลายช่องเพิ่นก็ มีข้อมูลมีความรู้ให้เฮาเบิ่งได้ทุกทุกช่องทุกเพจละพี่น้อง จังตำราที่ผมเว้าไปนี่จังเช่น ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมอันนี้มัน คือผมอยากจะเว้ากับพี่น้องจริงๆแล้ว จริงๆแล้วลักษณะเล่านี่มันบ่แม่นลักษณะของควายงามเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อเอาจักหน่อยนะครับผมก็คือมันมีตำรามาบอกว่านะครับผมส่วนหนึ่งผมก็ต้องขอ กราบขอบคุณนะครับผมท่าน พ่อเลี้ยงเจ้าของ ไทยลุงเรื่องฟาร์มตำบลหนองบอนอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็หมอแดง อาจารย์หมอแดงอำเภออาจสามารถนะครับที่เพิ่นเป็นคนเลี้ยงควายคือกันนะครับเพิ่นก็ ให้ความรู้ในส่วนนี้มานะครับพี่น้องก็คือ อุดมทัศนีควายไทยเด้อพี่น้องเด้อ อุดมทัศนีควายไทยจะต้องประกอบด้วยอย่างน้อยๆนะครับ มีตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องป้องข้อขาวถุงเท่าซีกำไลหา นะครับผม กำไรหาในที่นี้คือหยังครับพี่น้องกำไรคือมันจะขึ้นอยู่น้ำหน้าแข้งเขานะครับผม ถ้ามันขึ้นมาครบทั้งสี่ขาไล่สี่ขานี่คือกำไรล่อลิงเด้อพี่น้องเด้อแก้ไขแล้วก็ถ้ามันขึ้นมาครบทั้งสี่ขาเฮาก็สิวงเล็บกำไรอีกตัวหนึ่งบวกเข้าไปเป็นกำไรล่อเรือ นั่นก็คือมันถ้ามันมีอาการเหล่านี้มันสิให้กำไรแก่ผู้เลี้ยงให้กำไรแก่เจ้าของครับซึ่งลักษณะนี้อุดมทัศนีเหล่านี้มันบ่แม่นลักษณะของควายงามเด้พี่น้อง นี่ก็เป็นคุณตาเจ้าของควายเดี๋ยวคุณตาเอานอกเรื่องจักหน่อยนะครับ
ครับครับครับ
มันเป็นลักษณะของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะที่ผมบอกว่ามันเป็นควายไทยบ่แม่นควายลาวบ่แม่นควายเขมรบ่แม่นควายพม่าบ่แม่นควายอินเดียครับพี่น้อง ก็คือตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องป่องข้อขาวถุงเท้าซี กำไลก็คือมันเป็นลักษณะของควายไทยนะครับพี่น้อง บาดนี้ควายงามเฮาก็ต้องไปเบิ่งอีกอย่างอื่นนะครับเบิ่งใส่ล่ะควายงาม เบิ่งโค่นเขาเบิ่งหน้าตาเบิ่งหลัง เบิ่งสันปะบูเบิ่งเอิกบักพร้าวเบิ่งโค่นหางเบิ่งหางพัว เบิ่งอัตราการแลกเนื้อนั่นคือยังสิแม่นลักษณะควายงามครับพี่น้องเบิ่งหน้าแข้งเราใหญ่บ่เกียบเล็บเราดีบ่ นี่คือลักษณะของควายงามเด้อพี่น้องเด้อลักษณะที่ผมบอกมาพวกตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเป็นเป็นลักษณะของควายไทยแท้ครับผม ควายไทยแท้นะครับ <laughs> บ่แม่นควายลาวบ่แม่นควายพม่าบ่แม่นควายเขมรนะครับผม อันนี้คืออยากให้เข้าใจตรงกันแต่ว่าเฮาก็ บาดนี้จังบางบางคอกถ้าผมไปเนาะคุณตาเนาะผมสิบอกว่ากำไรเก่า
อ่า
กำไรเก่านี่ก็คือมันก็จริงๆมันก็กำไรหาล่ะพี่น้องแต่ว่าควายบางตัวมันจะมีกำไรออกมาเส้นเดียว
อ่า
เส้นเดียวกับนี่ลักษณะของแม่นี่ครับเนี่ยเนี่ยมีกำไรเส้นเดียว
อ่า
แล้วมันขึ้นมาสี่ขามันก็เลยเป็นกำไรสี่แต่ว่าบางตัวมันขึ้นมาคู่
ครับ
เป็นเป็นเป็นป้องกำไรเป็นคู่เนาะตาเนาะ
แม่น
แล้วมันขึ้นมาทั้งสี่ขามันก็เลยเป็นแปด พอเป็นแปดแล้วผมก็เลยบวกกำไรล่อลิงกำไรล่อเรือเข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็นกำไรเก่านะครับ อันนี้คือพี่น้องเฮาจะเอาไปใส่น้ำผมกับบ่ว่ากันนะครับผม จริงๆแล้วเพจยูเพจยูทูบควายช่องควายเฮานี่ผมเบิ่ง ผมก็บ่ได้ว่าเบิ่งใจอยากของให้พี่น้องผมเบิ่งทุกเพจเด้ อันใดที่มันเฮ็ดดีผมก็เอามาประยุกต์ใส่ในช่องผม อันใดที่มันนี่ผมก็บ่ได้ไปใส่ใจนะครับเพราะว่าทุกเพจ ล้วนมีข้อมูลมีสไตล์เป็นของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อเพราะนั้นเฮาบ่ บ่ไปว่าให้กันเนาะเอาผมอยู่กับคุณตายังครับสวัสดีครับคุณตาครับ
ก็ตาน้อย
พอตาน้อย
บ้านหนองกอย
บ้านหนองก่อยเนาะ ควายเฮานี่ เพิ่นเป็นลูกสายใดนะครับตา
อันนี้มัน มันก็อยาก พาหมอลาอย่างน้อย
พาอันนี้เนาะแม่นี่เนาะครับ
ครับ
พามูลา
ครับ
พามูลาแต่ว่ามันออกไทยหลายแล้วล่ะครับ
มันมันออกไทยหลาย
แม่นครับเพราะว่ามันมีกำไลแล้วมันสิมีข้ออ่องแล้วนะครับ
อ่า
ข้ออ่องแล้วก็มีถุงเท้าออกมาหมดแล้วนะครับผมก็คือเป็นเป็นมูลาที่ หมูเป็นไทยนี่เกือบเก้าสิบแล้วพี่น้อง
ครับ
บัดนี้มันมันทับบ่ครับตา
เอา
ทับอีหยังไว้ครับ
ทับเบิ่ม
อ๋อทับเบิ่มพันล้านจักเดือนแล้วครับ
วันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมออก
โอ้สิบหกแล้วก็มิถุนาก็แล้วก็ใกล้แล้ว
นี่ก็ เจเริ่มลั่นแล้ว
อ๋อครับผมตัวน้อยนี่เด้ครับ ตัวน้อยนี่ลูกตัวใดครับเนี่ย
ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยเนี่ยมันมันติดมาน้ำเพิ่นเพิ่นทับมาเขาก็เขาบ่ได้ทับเองเนาะ
อ๋อ บ่บ่นี่ตัวแม่นางนี่ไหมครับ
ตัวแม่นางเนี่ยก็ไปซื้อมาจากตลาดนัดนี่ละ
อ๋อคือมาจากตลาดนัดเนาะครับ จักปีแล้วครับตา
มันก็เข้าสิเข้าสามปีแล้วเด้
อ๋อตอนนั้นตาเอามามันจักปีครับ
คือ กับปีปีนึงนี่ปีกว่าๆนี่ล่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวขออนุญาตครับตา
ก็ มันก็ทับเล่าเนี่ย
อ๋อทับอีหยังครับ
ทับป่าทะเลทอง
อ๋อทับไอ้ทะเลท่องไว้แต่ว่าตอนตาเอามานี่ขออนุญาตครับตาตาเอามาเท่าใดครับพ่อจะบอกได้บ่
เอ้ามาบ่หลาย
บ่หลายเนาะ
ครับ
ถึงถึงสามบ่ครับ
บ่
อ๋อครับผมก็คือตอนนั้นตาเอามามันน้อยอยู่เนาะ
มันน้อย
ครับผมก็คือตาเอามาได้น้อยเด้อพี่น้อง
ก็ เอามา
ครับผม
สองหมื่น
แต่ว่าตอนนี้มันอยู่น้ำตาดนบันไดแล้วครับ
มาอยู่นี่มันก็ได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่ามันก็คือมันเป็นสาวก็จนว่ามันทับหมดแล้วพี่น้อง
ครับมันเป็นสาวทับแล้วทับได้
ครับ
ได้หกเจ็ดเดือนแล้วหกเดือนแล้ว
ครับผม อันนี้ตัวน้อยๆนั่นลูกทางใดครับนั่น
ตัวน้อยๆมันมันติดมากับแม่
อืม
มันท้องมากับเพิ่น
ครับผมของแม่ใหญ่เนาะครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่น เพิ่นทับควายไทยไว้
อ๋อครับผม
มอลาจะตั้งทับพอไทยพอบ้านแต่ว่าออกเป็นไทยเบิด
ครับคือแม่เพิ่นนั่นจะเป็นควายผ้ามูล่า
ครับ
ครับแต่ว่าตัวลูกนี่มันออกไทยแล้วนี่
ตัวลูกใหญ่นั่นเขาไปทับพอมอลา
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
มันเลยออกมาเป็นแบบนั้น
อ่าเป็นมูล่าแต่ว่าตัวน้อยนี่คือเป็น
ตัวน้อยเนี่ยเป็นูไทย
ล กไทยครับผม
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็ส่งมูล่าอยู่เด้
โมลาห้าสิบโอ้
โอ้อันนี้แม่นี่ก็เอามาคือกันเนาะตาเนาะ
คือกันเอามาพร้อมกัน
ครับผม เอามาพร้อมกันโอ้ก็เอามาแต่น้อยคือกันเนาะ
มันก็ปีกว่า ครับมาแต่น้อย
นี่ครับ
นี่ก็
อันนี้มูล่าอันนี้ออกมูล่าเลยเด้อดิครับพี่น้องเขานี่
โมลา โมลาเต็มเลยนะ
ครับผม
แล้วซอดหางอีกต่างหาก
ครับผมมูล่าเลยล่ะ
คือ โมลาไปทับโมลาเนี่ยมันมันส่วนมากมันมันที่ไป
ครับ ครับ
บ่หนาแน่นกับหางดอก
ครับผมนี่คือมูล่าห้าสิบเลยเด้อพี่น้องไทยห้าสิบมูล่าห้าสิบเบิ้งหมองใดว่ามูล่าห้าสิบก็คือเราขนดำแห้งแล้วก็เขาเราเขาเราก็เป็นเขามูล่านะครับพี่น้อง
แต่เราว่าที่ว่า
ครับ
มันหาสิบเนี่ยคือเราใส่ถุงใส่ถุงมา
ครับผม <laughs> ให้ถุง
เรา
ครับผม
เราใส่ถุงน่องแล้ว
ครับผมใส่ถุงน่องก็มีกำไรมีถุงน่องมีถุงเท้าครับแต่ว่าขนขนหนาขนข้อแล้วก็เขาก็คือเป็นมูล่าครับ
ครับ อ่า โมลา
ในตาก็เป็นในตามูล่านี่ควายตัวลูกเพิ่นลูกสาวนี่ก็มูล่าคือกันแต่ว่าก็เป็นมูล่าไทยนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยนี่บ่ฮู้เลยบ่ตาว่าลูกใดนี่
บ่ฮู้ว่าลูกใดแต่ออก
สีคือลูกกลมเนาะครับ
ครับ ออกมาเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ครับผม สีคือยังลูกกลมปศุสัตว์นะครับพี่น้องมันออกสีทองงามงามครับ
อ่า
เราข้ออ่องเลยเด้นี่พูดล่ะ
พออ่อง
ข้ออ่องถุงเท่ากำไรมาหมดเด้นี่บักเถือกหน่อยนี่อนาคตนี่
มาเมื่อ
พอพันเลยเด้เพราะว่าแม่แม่เราสูงพอร้อยสี่สิบป่ะครับตา
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสอง บัดนี้เดี๋ยวขอเว้าเรื่องความสูงควายเด้อพี่น้อง คือ ผมเอาผมเฮ็ดไม้วัดเนี่ย แล้วผมวัดแล้วคือ ผมก็วัด พี่วัดถือมาหลายจนกระทั่งมือนึงผมก็ไปเบิ้งวิธีการเบิ้งความสูงควายคือผมต้องมาอยู่ทางหน้า หรือบ่ซั่นผมก็ต้องไปอยู่ทางหลัง ให้ผมเห็นไม้วัดอยู่ในลักษณะทางหน้าแบบซี่เด้อพี่น้องมันจะเห็นชัด แต่ว่าคันอยู่ทางข้างจังซี่นี่มันหลอกตานะครับ
อืม
ก็มีแฟนเพจเนาะตา
ครับ
เขามาเม่นว่าผม ตัวพี่ตัวน้องว่าซั่น คือเขาต้องบวกลบไว้เด้พี่น้องผมบ่ได้ว่าผมบ่ได้เจาะจงได้ว่า
ดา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 
วัดผมวัดได้เท่านี้แล้วมันต้องเป็นเท่านี้นะครับผมบ่ได้เจาะจงผมให้บวกลบไว้หนึ่งหรือสองเส้นเด้อพี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับผมเราที่ผมท้ายนี่กล้องผมก็ มีสามตัวนะครับผม บางคลิปผมก็ใส่กล้องโทรศัพท์บางคลิปผมใส่กล้องโซนี่บางคลิปผมใส่โกโปร มันอาจจะหลอกตาผมนะครับผม
นี่ เอามาสามหมื่น
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้เขาให้แล้วสิบสอง
นั่นเห็นว่าครับพี่น้องเริ่มต้นเบาๆนะครับแข่งใหญ่เด้อหนึ่งครับอ่า
อ่า แพงไง
ครับผม
ก็ได้ไปเห็นเขาก็ว่าบ่เขาบ่มักบ่บ่มีคนมักเขาว่าเขามันเขามันแคบ
ให้สิบสอง ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มันเป็น มีเลือดที่โกแปด
ครับผม
เลือดโมลาแปด
ก็คือมันเป็นหมองตีแหละครับตา
ครับมันเป็นหม่องตี
ครับผม
มันดีกะตาก็เลยว่าเอ้า
ครับผม
มันบ่ออกเป็นโมลาอีกหรอก
ครับผม ลูกมันก็เป็นไทยละ
ลูกมันก็ดีเป็นไทยอะเนาะ
ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่น้องเฮาก็คือ
ครับ นี่
ถ้าเฮาได้มาสัมผัสเนาะตาเนาะ
โมลาห้าสิบ
ครับผม
แต่ว่าออกมาเนี่ยว่าเนี่ยบัดทับไทยบัดออกมาไทยน่ะ
เนี่ยครับแม่นครับ
ออกมาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ผมว่ามันลูกกรมปศุสัตว์คักๆเลยว่าคือข้อสองอ่องป้องข้อขาวถุงเท้าสี่กำไลหา
เพิ่นว่าอัน ผู้ มองว่าไปซื้อน้ำเพิ่นมาเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเขาทับควายบ้านควายคอก
ครับผม ครับผม คือควายคอกกับพ่อฉีไล่หรอกครับ
แต่ว่า ก็ก็ก็ที่บ่ขี้ไล่
ตา ครับผม
ว่ามันออกมาเนี่ยมันมันใส่ได้
ครับผม
แผ่นหลังอหย่างมันก็ดีเบิด
ครับผมพุ่นขวัญ
นี่ จังควรเนี่ยเนี่ยก็ดีเนี่ย
หลังอ่านนะครับผม
ที่เฮาที่นานา
ครับผม
เฮาก็ ซื้อควายทุกมือนี่ถ้าตัวดีตัวงามมันก็แพงเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่เฮาก็ไปซื้ออย่าไปซื้อตัวมันเต็ม
ครับผม
ซื้อให้มันมีความว่าจอยจากน้อย
ครับผม
ราคามันสิต่ำกว่าควายอ้วนควายพี่
ให้มันมีหมองตีจักหน่อย
ให้มันมีหม่องตีจากน้อย
ครับผม
พอมาอยู่นำเฮาเฮาจึงมาปรุงแต่งเอา
ครับผม
เนื้อพวกเนื้อหนังมันเนี่ย
ครับ
แต่ว่า อยากให้ว่าให้เบิ่งคอเบิ่งหน้าเบิ่งหยังมันให้
ครับผม
คอขาใหญ่
ครับ
หางลามหางยาวอ่องคอก็ให้เบิ่งแน่ว่า
ครับผม ครับผม
แล้วก็ให้เขาเพิ่นเอิ้นว่า คอปลาเข็ง
ครับผมข้อปลาเข็ง
อ่า
เอิกบักพร้าวไปจั่งซี้เนาะครับ
เอิกบักพร้าวใหญ่ๆหน้าหน้าอกใหญ่ๆ
ครับผม ครับ
ท้ายกว้างๆแผ่นหลังไหล่หลังดี
ครับ ครับผม
กว้างๆอย่าไปเอากวนแผ่นหลังเปียจ้อยบางๆคือเฮามาอยู่นำเฮาว่าพอมันอ้วนมันเต็มขึ้นมานี่มันสิดูดีมันสิงาม
ครับผม ครับผม
แล้วแล้วควายเนี่ยถ้าผู้ยังวัยเยาว์อยู่เนาะ
ครับผม
คืออยากหันมาเล่นทั้งนี้
ครับ
ถ้ามีเงินซื้อได้วังสองโตเนี่ย
ครับ
ได้หลายกว่าไปเฮ็ดงานครับ
ครับผม ให้เริ่มต้นสองโตเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับผม
เริ่มต้นสองตัวถ้าเอาไปไว้ตัวเดียวมันผัดบ่มีหมู่
ครับผม
คือเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ไปอยู่ผู้เดียวอยู่ได้โดนบ่
ครับผม
<laughs> คันบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า
สองตัวนี้จำเป็นต้องเป็นตัวผู้ตัวแม่ป่ะครับตา
ก็ความแม่นอยากให้เล่นตัวแม่
ตัวแม่เนาะครับ เพราะว่ามัน
เพราะว่าตัวแม่เนี่ยมันก็สิ
ครับผม
ถ้าเฮาเลี้ยงโดนมันทับ
ครับผม
มันขึ้นเฮาก็ทับไว้
ครับผม
เฮาก็สิได้ลูก
ครับผม
แต่ว่าถ้าเลี้ยงตัวเถิกคันบ่ดีบ่งามอีหลีมันก็เป็นพ่อพันธุ์บ่ได้เด้อทุกมื้อน่ะ
ครับผม ครับเอาตาหามีผู้อยากมาเยี่ยมมายามกะจังใดครับ
ครับ
มาได้จังใด
ก็มาได้ครับมาคุยกันได้
คุณตาน้อย
ครับ
บ้านหนองกอย
ครับ
ตำบลแดงใหญ่
อ่า
อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ผมก็อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านผมแหละครับพี่น้อง มื้อนี้กับศาลามื้อนี้คือบ่ได้มาเปิดมาหยังได้พี่น้อง มาเว้ากันภาษาชาวบ้านแล้วก็แนะนำวิธีการเบิ่งควายแล้วก็เขามาชี้แจงแฟนเพจเฮาจักหน่อยนะครับ ผม อ่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณตาน้อย
ครับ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 
บ้านหนองกอย ตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นอีกทีนึงครับ ผมให้ผมได้เข้ามาเบิ่งควายงามแล้วก็เป็นควายสายเริ่มต้นที่บ่ขี้ไล่แล้วก็น่าเรียนสำหรับผู้อยากเริ่มต้นนะครับ พี่น้องเฮาก็มีหยังก็แวะเวียนมายามคุณตาได้ ขึ้นเหนือล่องใต้อยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาก็มาได้เนาะตาเนาะ
คร
เอาวันันี้สุดท้ายก็ให้ตามีควายดีๆควายงามๆจังซี่ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งไปจังซี่ไปเรื่อยๆเนาะตาเนาะ
บ เลย ครับ
เอาวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาครับ
เลยบอก
ขอบคุณครับ
เลยบอกผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนน่ะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย